ยัง
ไอ้หยังละบัดนี้
โอ้โห บานหมดเนาะ
บานถิ่มจ้ะนี่
ตูมอีกเหรอ
จุ่มก็มี จุ่มก็มี จ้ะนี่ มึง มึง มึง
บานเท่ามั้งครับนี่
นั่น นี่
ได้อยู่ ได้อยู่
นี่ นี่
โอ้ย
ยังงามเลยคุณ
ยังงามเลยเนาะ ครับผม
คืองามกระดอเด้
โอ้ย งามแต๊เนาะ
จ้า
ครับ ต้อง โอ้ย
ดอกอะไรเนี่ย
นี่ละหลังเตา
โอ้ย บ่ได้เห็นโดนแล้วเนาะ อุ้ย แต่มึง
บานงามอยู่เนาะ
ดอกใหญ่คัก ขาก็ยาว
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับ วันนี้มาปะกันครับ วันที่ 8 เดือนตุลาคม ปี 66 ครับเนาะ
จ้า
พิกัดอำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ครับ แต่ว่าฝนตกหนักเลยบ่เข้ามาเนาะ ป่าครับ
วันนี้มานี่จ้ะ มาก็เห็นแล้วเนาะ
ฝนตกให้เริ่มออกแล้วเนาะ โอ้ ดอกกำลังบานครับเนาะ
กำลังสิบานเนาะ
หมาน หมานครับ
หมาน หมาน หมานจ้ะนี่
ปะจีแล้วเนาะ
จ้ะ นี่กำลังออกแล้วจ้ะ ลองดูได้บ่
เขี่ยลง
อีกจุ่มหนึ่งจ้ะนี่ ทันใหญ่อยู่เนาะ หรือว่ากำลังเริ่มสิออกบ่จ้ะนี่
โอ้
เจอหนึ่งดอกจ้ะนี่
สองดอกครับ มาแล้ว
ย่างเข้ามามันนึงเจอบานเถาถึงหมดเนาะจ้ะ
ครับ จี
อันนี้ก็แมงกินนะจ๊ะเนี่ย กินดีนะฮัก จุ่มหนึ่ง มื้อนี้เห็ดเปื้อนแน่เนาะ
หนึ่งดอกครับ
อุ้ย ดอกนั้นแมงกินหมดเลย โอ้ ไปกอไปจุ่มดีจ้ะมึง แต่ว่าแมงก็สิรู้กินนะเนาะ
ครับ
ดอกน้อยๆ บ่ใหญ่เลยจ้ะเนี่ย เริ่มสิออกแล้วเนาะ
ครับ
เริ่มเห็นเป็นจุ่มแล้วจ้ะเนี่ย ออกช้ากว่าบ่ทางนี้
ครับ
แมงกินขาหมดแล้วจ้ะ แต่ว่าดอกใหญ่ขนาดเนาะ
ครับ
นี่จ้ะ นี่มันจุ่ม เริ่มจะออกแล้ว สามดอกกันได้พอใช่ โอ้ นี่ดอกน้อยนำ
ครับ
นี่ดอกน้อยเพิ่นอยู่ นี่นะ
ครับ
แดงปลึ้งวะ
แดงสดขนาด
แดงสดใส โอ้ มื้อนี้เขามาถึงนี่เนาะจ้ะเนาะ รู้สึกว่าผมทางนี้เห็นหลายแล้วเด้นี่
ครับ
มื้อนั้นเขามาบ่เห็นพอดอกเลยเด้จ้ะ
ดอกบานครับ
แทนแทน ออกมา ออกมา อึ๊บ จ้ะ
ดอกนี้ได้มีว่ะ สองดอกครับ
บานเนาะ บานกับจูม
ดอกนึงครับ ดอกใหญ่เนาะ ครับ หนึ่งดอกครับ จีนะ ครับ
สองดอกงามๆ เลยจ้ะ จุ่มจ้ะนี่
นี่จีครับ
ก็จีจ้า แมงกินว่องหมดจ้ะเนี่ย
ตูมงาม แมงเจาะ
จุ่มนิดจุ่มหน่อย
ลม
เอาไว้ก่อน มันดอกน้อยบ่ใช่
นี่ดอกบานครับ โอ้ บานเนาะ ขาวอยู่ครับ เจอเห็ดตะไคร้ครับ ดอกสวย ครับ นี่ต้นมะบกครับเนาะ ต้นใหญ่ครับนี่ ครับ ต้นบกป่าครับ ตะไคร้เน่าหมดครับเนาะ
ได้ดอกนี่จ้ะเนี่ย จุ่มเหลืออยู่เนาะ
ครับ
พันธุ์ใหญ่ก็มี คนทับผลก็มีบ่ใช่
เน่าหลายดอกขนาดเนาะ
โอ้ ท่านนี่ดอกใหญ่นะ
โอ้ นี่ครับ
พอปนเลยจ้ะนี่
ครับ
อยู่ใส่เงานะ ก็ดอกงามนี่
ครับ หนึ่งดอกครับ
โฮมนี่มีสองดอก ว่าใส่ทางพู้นดอกหนึ่ง ใส่เพิ่นแอบ
<laughs> แอบอยู่ไหนเนาะ โอ้ย เป็นเหมาะเนาะ ดอกเดียวเนาะ
มีดอกเดียว
โอ้ ตาเขางามมาแล้วเนาะ
<laughs> เริ่มพอแกงแล้ว
ครับ สองดอกครับ นี่เอาก่อนสัก เหมาเนาะ
ปีกมันบานนะจะเอาไว้ ปล่อยมันเป็นเชื้อเนาะ
อันดอกงามๆ นี่ดีกว่า
งามๆ จ้ะ อีกจุ่มหนึ่งจ้า เข้ามาเลิกๆ นี่แฮงมีแต่โฮมละดอกเนาะจ้ะ
ครับ
ข้างนอกคือเป็นกลุ่มน้อยๆ หนึ่งอยู่ โอ้ สองดอก เห็นดอกเดียวนะนี่เนาะ
ครับ สองดอกครับ โอ้ย กำลังงามเลย
ดีตัวบ่เฒ่าเนาะ
ครับ อ้าว ดอกเงาะครับ
เริ่มออกแล้วนะคะนี่
บานอยู่นี่รอแล้วครับ
รอน้ำฝนไว้จ้ะ
บาน
โอ้ ขา บานกับชมพู
แข็งอยู่เนาะ
จ้ะ
งามอยู่ครับ
จ้ะ ปีกยังชมพูอยู่เนาะ
ครับ นี่อีกหนึ่งดอก
นี่จ้ะ สาม แปด
แปด หนึ่งดอกครับ นี่ครับ ดอกสวยงาม อีกดอกหนึ่งครับ
กำลังงามๆ แล้วจ้ะเนาะ
ครับ อ๋อ บานตะลึงอยู่นี่ครับ
บานเบิ่งเคิงอยู่คนเดียวจ้ะนี่ งาม ป้า
โอ้ย
ดอกอะไรเนี่ย
นี่ละหลังเตา
โอ้ย บ่ได้เห็นโดนแล้วเนาะ
เห็ดหน้าแตกกำลังปะนี่ครับเนาะ
จ้ะ ขนาดว่าฝนตกกันนี่จ้ะเนี่ย
ครับ
เป็นเห็ดหน้าแตก
แดดต้อง
แต่ก็สวยไปอีกแบบนี่จ้ะ โอ้ย อยู่คู่กันเลย
กำลังงามครับ
มื้อนี้เพราะว่าฝนตกเมื่อคืนนะจ๊ะ เห็ดบาน บานหลาย
แต่ว่าก็ตกวันค่ำนะ โอ้ เกือบเต็มแล้วเนาะ กระตาเป้าครับเนี่ย
อันนี้จูมเบ้อเร่อเลย
ครับ เฮ้ย
เดี๋ยว
กำลังงามครับ อ๋อ ปุ่นสแนปบาน
บาน ทำไมไม่รอเราเลย
น่าเป็นกอเลยเนาะ มาได้แล้วครับ คุณออกหาแล้วครับเนาะ เอาแล้ว
ออกเป็นกอมันบ่ได้
เอาดอกนี้กัน
สั่นเลยจ้ะ เมื่อวานฝนตกแฮงเนาะ ครับ บ่ได้เข้ามา
บานเว้ยโถยเนาะ เอาเน่าด้วยครับเนาะ
เนาะ
เป็นเชื้อนะครับเนาะ เป็นเชื้อครับ
เอา
เอานะ เอานะ โอ้
โอ้ย ไปช็อตฉันหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย นะ ให้ลงไปเนาะ
อันที่ได้
ครับ
ออกเป็นกอไปกอหัวเน่าเนาะจ้ะเนาะ
ได้อยู่
เหมือนแบบทำใส่ฉันเลย
ดอกมันครับ
ถ้าจะได้แบ่งใส่ถุงเหรอ เจอจังซี่นะแม่เนาะ
ครับ
โอ้ย
เนาะครับนะ
ครับ จุ่มหนึ่งจ้ะเนี่ย อันนี้บานนะจ้า
ครับ
บานงามอยู่เนาะ
ครับ
โอ้ย ยัง ไอ้หยังละบัดนี้
โอ้โห บานหมดเนาะ
บานทีมจ้ะนี่
ตูมไหมครับ
จุ่มก็มี จุ่มก็มี จ้ะนี่ มึง มึง มึง
บานเท่ามั้งครับนี่
นี่ ได้อยู่ นี่ ได้อยู่ นี่
โอ้ย
ยังงามเลยคุณ
ยังงามเลยเนาะ ครับผม
คุณกินเลยเนาะ
ครับ แล้วเก็บเลย ครับ
เก็บจะได้บ่เอากระตามาให้สาวแนทบัดนี้ ให้มันเก็บเลยบ่ เดี๋ยวเอากระตาก่อน
ครับ
โอ้ย ย่างมาแดงบานเต็มอีกแล้วจ้ะนี่ อิหยังนะเนาะบานนี้บ่ บ่แม่นฮ่มข้างล่างแฮ่งสิเฒ่ากว่านี้บ่ หึ
กันนะ
ฮ่มนั้นแฮ่งออกก่อน
ครับ ดอกนี้
ดอกนี้
เฒ่าก่อน เฒ่าเนาะ
จ้ะ บ่ได้จ้ะ
สวยแล้ว
โอ้ ยังมีซ้อนอยู่ นั่น
ดอกหนึ่งครับนะ ดอกตูมครับ เอาละ หล่นละ
เดี๋ยวเอาดอกตูมใส่ถุง
ถุงครับเนาะ นี่เอามาตาเดียวครับเนาะ
บ่คิดว่าสิออกหลายเนาะ
ครับ
โอ้ย เอา แตกหมด <laughs> ไม้ทับเพิ่น
ครับ
อันที่เป็นแป้นให้ออกก็บ่ออก มาดุดออก
ครับ
มาดุดออกไต่เงาใหม่
ได้อยู่
ฮ่มนี้มีดอกเดียวเนาะจ้ะ
ถุงเนาะ <laughs> หล่นครับ ดอกครับ ครับ อุ๊ย สองดอกครับ โอ้ บานหมดเนาะ อันนี้ก็แนทตัดขาครับเนาะ ครับ ตูมกำลังงามครับ ครับ จีดอกเดียวครับ
จี
อ้าว ครับ บานครับ
บานกำลังงามเนาะจ้ะ
ครับ
โอ้โห คืองามกระดอเด้
โอ้ย งามแต่เนาะ
จ้า
ครับ ต้องเอาเสร็จแล้วเปิดอย่างแดงๆ
อีหยัง โอ้ เปิงเครื่องอยู่ว่ะ โอ้ย จะมึง
บานงามอยู่เนาะ
ดอกใหญ่คัก ขาก็ยาว
ครับ
จ้ะ เห็ดรูปหัวใจบ่าวชัย แดงๆ สวยงาม
ครับ ดอกนึงครับ
ฮ่มที่เริ่มบ่ออกก็ออกอะเนาะ
ครับ สวยเนาะ
จ้า โอ้ย ครับ นี่หนึ่งจูมจ้ะ สีจางแล้วเนาะ ครับ โดนน้ำฝนหลาย ดอกงาม
งามครับเนาะ โอ้ ขาใหญ่ครับนี่
โอ้โห ดอกยักษ์อีกแล้ว มือสาวแนทหงิดเลย
เห็ดตะไคร้ครับ
เจอเห็ดด่านนะจ้า
ด่าน เห็ดลม เห็ดตะไคร้ สี
เห็ดลม
โอ้ สองดอกงามๆ ครับเนาะ
โงยโพน
ครับ
ออกในโพนเนาะ จ้ะ ขาเดินกลับบ้าน อันนั้นเอาไว้ก่อนจ้ะ สงสัยตอนย่างเข้าไปบ่ทันออกเนาะจ้ะ บ่เห็น ครับ มีสองจูมจ้ะ อันนั้นไว้ก่อนเนาะ มันน้อย โอ้ นี่ก็น้อย แมงกินหมดละ อันนี้คือล้มอยู่พี่ สงสัยงัวเนาะจ้ะเนาะ อยู่นอนตามนี่
วันนี้เรามาสรุปผลงานกันครับเนาะ
จ้า
วันนี้หมานอยู่ครับ
โอ้ย มื้อนี้ก็ดอกใหญ่คือเก่าเนาะจ้ะเนาะ
ครับ ดอกใหญ่ เบิ่งดอกงามอยู่ครับ โอ้ นี่ครับเนาะ
นี่จ้ะมึง
ขาก็ใหญ่ครับเนาะ
ดอกใหญ่ดอกหนาจ้ะว่าเนาะจ้ะเนาะ
ครับ
ผลงานของเราเต็มตากับหล่น เพิ่นดอกบานได้เต็มตา
ครับ
<laughs> เพราะว่า
บานไป ฝน ตูมก็มีครับเนาะ ครับ
ฝนใส่ ฝนตกใส่เนาะจ้ะเนาะ
นี่เห็ดตะไคร้ก็มีครับ
ฝนตกหนัก
ดอกบานครับ ครับผม นี่ถือว่าหมานอยู่ครับเนาะ ครับผม จ้า กลัวจะเต็มตาก็ขาบ่อ่อนเนาะ สาวแนท ครับ
ยังออกห่างอยู่เนาะจ้ะเนาะ
ครับผม ออกห่างๆ อยู่ครับ จ้า ครับ วันนี้ก็ลาปี้ลาน้องปิ๊กบ้านปิ๊กจองกันเนอะนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเหนือพาลุยครับ ทางเพจทางยูทูบ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับเนาะ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มืดมาแล้วครับ
มืดมาอีกแล้ว ฝนจะตกอีกแล้ว
ครับเนาะ
ไปกลับบ้านแล้วจ้ะ
ได้หาบอยู่เนอะ
ได้หาบอยู่เนอะ บ่ใช่วะ ถึงเห็ดจะออกห่างแต่เราก็ได้หาบอยู่นะบ่